สวัสดีครับ พบกับ All Play Studio นะครับ เราก็อยู่ที่ The Sandbox นะฮะ เรายังอยู่ช่วงทำกิจกรรมของ Flash Week Mystery Box เนี่ยนะฮะ ที่เราอยากจะได้เนาะ ซึ่งวันนี้เราจะเล่น map นี้นะ Mansion Nabi เนี่ย by Mansion Nabi เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 7 quest map ที่แล้วที่เราเล่นเนาะ Cereal เนี่ย ผมได้ทั้งหมด 11 quest เนาะ แปลว่า 2 quest ที่ไม่ได้คือที่พอเก็บลูกบอลไปส่งเนาะ ผมคิดว่าพอเก็บลูกบอลเสร็จอะไอตรงสนามเทนนิสอะมันต้องมีอีก quest หนึ่ง ซึ่งมันเป็น bug อยู่เราเล่นไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรได้ 11 quest 11 quest ครับ ตอนนี้ก็จะครบแล้วเนี่ย เล่นตาที่ผมเล่นนะก็แป๊บเดียวก็จะครบ เล่น map นี้ก็อีก map หนึ่งก็ครบละ สบายๆครับ ไม่ต้องเล่นครบทุก map ครับเพื่อนๆ ไปเราไปล่อนกัน 7 quest นะ เก็บปีกแล้วเก็บปีก แบบนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เยอะนะในความรู้สึกผมนะ คิดว่านะ คุยกัน มีปีกให้เก็บเปล่าปลีกปลีก โอ้โห นี่เหมือนเป็นห้องประชุมเนาะ เก็บไปแล้ว Line up the tree นี่ก็มีบันไดตรงนี้ก็มีบันไดนะครับ เดินขึ้นมาตรงนี้นั่นเอง ผมเดินดูก่อนว่ามี ซิงวิงหรือเปล่าซิงวิง ผมชอบ map สบายๆอย่างนี้นะไอ map Digger ที่เล่นเหนื่อยๆนี่ เล่นนานจัด แต่ก็หนุกดีนะแต่ก็แบบถ้าเล่นติดๆกันของ Digger หลาย map นี่เหนื่อยเลยดีนะเอาเข้าแค่100 quest เราไม่จำเป็นต้องเล่น Digger ทุก map เล่น map อื่นก็ได้ผมเล่น Digger ไป map หนึ่งไปลองเล่นนะก็นะเล่นไปชั่วโมงได้อะผมเล่นนะ ก็เลย เล่น map อื่นดีกว่า ครบ100เราก็พอแล้วเราไม่ต้องเล่นครบทุก map ครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะอยากเล่นครบทุก map ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ เห็น Butterfly Dance Dance เหมือนเป็นแกลเลอรี่เนาะแบบนี้เนี่ย สวยดีนะ สบายตราดี วิ่งเสร็จแล้วครับ Collect knowledge and talk the question ไปตอบคำถามนะเพื่อนๆ Locate frame contain detail ต้องทุกอันเลยเหรอ ผมไม่รู้เนาะต้องคุยทุกอันหรือเปล่า เยสเซ่มาต้องคุยทุกอันจริงด้วย <laughs> โอเคตอบ3ข้อแรกตอบ3นะ3 1 3ตอบ3มี2ข้อเพื่อนตอบ3แล้วก็ตอบ2เป็นอันจบ quest ไปครับไปชั้นบน เฮ้ย เดี๋ยวไปยังไงวะ เหยียบบนสีขาวนั่นเหรอ อ๋อ โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะจบ quest 7 quest นะ เต้นโชว์กันอะดึงอะดึงอะดึงกัน เราดูกันเดี๋ยวดูกัน ต้องได้เป็น93นะครับเดี๋ยวจะดูตรงข้างล่างนี้ได้ ได้92นะ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวนะ ขาดอีก quest หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปหาก่อน เราพลาด quest อะไรไปครับ มันต้องมีแหละ เดี๋ยว เราหาก่อนนะครับ อะไรที่เราพลาดไปงั้นหรือ เฮ้ย เดี๋ยว เราจะมีอะไรพลาดเพื่อนๆ อีก quest หนึ่งอีก quest หนึ่ง สงสัยจัง ผมพลาดอะไร นี้ก็ rank up แล้วนะ งงเลยนะครับ หลังจากที่ผมไปเช็คมานะ สรุปแล้วคนอื่นก็เป็นครับ เล่นจบไปได้แค่6 quest นะ คลิปของต่างชาติเขาก็เป็นนะ ดู 2-3 คลิปเขาเป็นเหมือนกันครับ ดังนั้นแปลว่าเราอาจจะเล่นได้แค่6 quest เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ quest ที่7ไม่มีไม่เจอยากช่างมันไปเล่น map อื่นครับ เราต้องการแค่100 quest เราแค่นั้นก็พอครับ งั้นวันนี้ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกับช่อง All Play Studio นะครับ สวัสดีครับ อย่าไปเครียดครับ quest มันครบไม่เป็นไรครับ เราต้องการ100 quest ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าต้องทำให้ map หนึ่งให้ครบทุก quest นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปละบ๊ายบาย